ใช้ ไลน์ สอง ไลน์ ไอ ดี ในมือถือเครื่องเดียวกัน หรือใช้ ไลน์ สอง เบอร์นะคะ ในมือถือเครื่องเดียวกันแบบนี้นะคะ ซึ่ง ไลน์ สอง ไลน์ นี้นะคะ จะเป็น ไลน์ ที่ไม่ใช่ ไอ ดี เดียวกันนะคะ และสามารถใช้ในเครื่องเดียวกันได้ จะมีขั้นตอนการทำยังไงไปดูกันค่ะ บางครั้งเนี่ยหลายๆท่านนะคะ อาจจะมีโทรศัพท์ สอง เบอร์ หรืออาจจะมี ไลน์ ไอ ดี สอง ไลน์ ไอ ดี นะคะ แล้วอยากจะใช้ในมือถือเครื่องเดียวกันนะคะ ซึ่งก็สามารถทำได้โดยวิธีการสร้างแอปพลิเคชัน ไลน์ ขึ้นมาอีกหนึ่งแอปนะคะ หรือเรียกอีกอย่างก็คือวิธีการโคลนแอป ไลน์ นั่นเองค่ะ สำหรับการโคลนแอป ไลน์ นะคะ ใช้ได้กับโทรศัพท์บางรุ่นนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ดาจะใช้โทรศัพท์ระบบ Android นะคะ เป็น vivo วี ยี่สิบ ในการโคลนแอปพลิเคชัน ไลน์ นะคะ โดยขั้นตอนในการสร้างแอปพลิเคชัน ไลน์ ขึ้นมาอีกหนึ่งแอปนะคะ มีขั้นตอนดังนี้นะคะ ขั้นตอนแรกเลยเข้าไปที่การตั้งค่าค่ะ จากนั้นเมื่อเข้าสู่หน้าจอของการตั้งค่านะคะ ให้เลื่อนหน้าจอขึ้นนะคะ จะเจอเมนูคำว่าแอป และการแจ้งเตือนค่ะ ก็กดเข้าไปได้เลยนะคะ จากนั้นก็กดเลือกเมนูโคลนแอปตรงนี้ค่ะ จากนั้นจะเข้าสู่หน้าจอนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยแอปบนมือถือของดาที่สามารถโคลนได้นะคะ ก็สามารถโคลนได้สองแอปคือ Facebook และ ไลน์ นะคะ จากนั้นเมื่อเราต้องการโคลนแอป ไลน์ นะคะ ให้กดเปิดตรงปุ่มนี้นะคะ ให้ปุ่มนี้เปลี่ยนจากสีเทาเป็นสีน้ำเงินนะคะ และรอการโคลนแอปสักครู่นะคะ เมื่อมีการโคลนแอปสำเร็จแอป ไลน์ ก็จะถูกตั้งเป็น shortcut อยู่ที่หน้าจอนะคะ เดี๋ยวเรากลับไปที่หน้าจอนะคะ ซึ่งก็สังเกตจากแอป ไลน์ เดิมที่เราใช้อยู่หรือมีอยู่แล้วจะเป็นแอปแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นแอป ไลน์ ใหม่จะมีค่าสีแดงๆแบบนี้นะคะ เพื่อให้เห็นความแตกต่างนะคะ ว่าแอป ไลน์ ที่ถูกโคลนมาใหม่ไม่ใช่เป็นแอป ไลน์ เดิมนะคะ ลองกดเข้าไปในแอป ไลน์ ใหม่ ก็จะพบว่าเหมือนเราติดตั้งแอปมาใหม่เลยค่ะ สามารถเข้าระบบด้วย ไอ ดี ไลน์ ใหม่ได้เลย หรือว่าจะใช้เบอร์โทรศัพท์มือถือของเราค่ะ สมัคร ไลน์ ใหม่ก็ได้นะคะ โอเคนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับการโคลนแอป ไลน์ นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะที่ติดตามรับชมและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ